สวัสดีครับ
สวัสดีครับอยู่ช่อง Family กัน
Family Gun ยกพ่อก๊อฟเหมือนเดิมครับผม
อยู่ผมอีคิวครับเนี่ย Fortnite Heavy SR ครับ
หรือ Mega Sniper Rifle นั่นเองครับ
ใช่เข้าขานี่
ต้องเป็นปืนไรเฟิลที่ใหญ่ที่สุดเท่าที่เรามีเลยเป็นสไนเปอร์ระบบชักยิงที่ยิงได้6นัดนะ
และยิงได้ feel เหมือน sniper มากครับดูแค่จับก็รู้แล้วอ่ะ
คือแบบดูดิล้นจอเลยปืนกระบอกนี้
ใช่แล้วจออย่างยาว
เหมือนจะเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดของ Nerf Fortnite เลยนะคิวตัวนี้
ใช่ครับ
เพราะว่าออกมาตั้งแต่วันที่ออกก็น่าจะประมาณ 8-9 เดือนเอง
ใช่
ใช่มันเหมือนตัวนี้คิวพอหยิบให้ดูมันจะมีความคล้ายกับตัวนี้ นี่เห็นไหมใหญ่กว่า Nerf Mega อีกอะ สิ่งที่เหมือนกันก็คือมันใส่แม็กเดียวกันได้นะครับ นี่ โอเคครับเรามาดูรายละเอียดของปืนกันดีกว่าครับคิวมา
โอเคครับ
ครับเริ่มจากด้านหน้าครับนี่
นี่โอ้
<laughs> ด้านหน้าหรือโดนหน้า
เดินหน้า
โอเคปืนมันใหญ่ไง
โอเค
โอเคดูด้านหน้าปลายกระบอกใหญ่มากดูนะ
คือใหญ่แบบก็ไม่รู้ว่าจะมาใหญ่ทำไมนะเกมมันก็จะใหญ่ประมาณนี้แหละ
คือเวลาพวกไรเฟิลเนี่ยปลายกระบอกมันจะมีความใหญ่แล้วเพราะว่าปืนมันยิงระยะไกลไง และดู ปากกระบอกใหญ่ไม่พอนี่ ตัวท่อปลายกระบอกนี่ใหญ่มากดูดิเท่าแขนพ่อก๊อฟเลยดูดิ
ใช่ ครับและยังเขียนคำว่า
ใหญ่มาก
Fortnite ด้วยนะครับ
มี Fortnite ตรงนี้นะ โอเคแล้วส่วนตัวกระบอกนี่ไม่สามารถถอดเข้าถอดออกได้นะ
ใช่ครับแต่ที่เห็นคือมันเป็นลายเหมือนแบบลายทหารนะ
ส่วนด้านบนกับด้านล่างก็จะมีรางให้ใส่ชุดแต่ง
ใส่ชุดแต่งนะใส่พวกไฟฉายอะไรได้นะครับ
ทั้งข้างล่างทั้งบน ใส่กล้องใส่ได้หมดเลยของ Nerf ใส่ได้ทุกอันเลยนะอันนี้
ถั่วต้มแล้วส่วนอันนี้นะครับก็จะเป็นที่แบบคือเวลาเราตั้งเนี่ย sniper เขาตั้งใช่ไหมแต่เราก็สามารถพับเก็บได้ฟึบ
ขาตั้ง มีแค่ 2ระดับเนาะ
นี่ ใช่ครับแต่ว่าคือมันไม่สามารถถอดเข้าถอดออกได้เลยนะครับ
ก็คือติดมากับตัวปืนเลยครับพี่คิว
ส่วนตรงนี้จะเป็นตรงตัวกล้องนะถอดได้
ต่อมา เป็นอันที่เอาเข้าออกได้อย่างนี้ปุ๊บนี่ดูตัวกล้องใหญ่มากใส่ด้านหน้าได้ไหม
เขาออกแบบคล้ายๆกระบอกข้าวหลามเลยปืน
อ๋อใส่ได้ เป็นมาตรฐานนะแต่ว่าจุดที่ควรใส่ก็คืออยู่ตรงนี้
ใช่แต่อย่าเพิ่งใส่ครับผมจะให้ดูตรงนี้
ยังไงครับ
นี่ก็คือมีรางใส่พวกแบบกล้องอื่นๆได้นะครับ
ตรงนี้นะ
นี่แต่ว่าอีกอย่างนึงคือหลายคนไม่ได้สังเกตนะมันเปิดตรงนี้เนี่ยเวลาดูรางกระสุนติดนะครับเราก็เปิดไปปุ๊บ
ตรงนี้
ฮะ
อยู่ข้างหน้า
<laughs> โหข้างหน้า
เดี๋ยว
นี่ครับ
เวลากระสุนติดก็คือดูตรงนี้สังเกตง่ายๆนะตรงไหนที่เป็นจุดที่เคลียร์กระสุนก็คือตรงที่มันจะตรงกับแม็ก
ตรงที่มีแม็ก
เพราะว่าปืนระบบชักในเวลากระสุนติดมันจะติดตรงที่เราชัก
ถัดลงมาจะเป็นตรง priming ครับแล้วผมบอก
เป็นอะไรนะ
priming
priming คือ
ที่ชัก
อ๋อที่ชักโอภาษาอังกฤษโอ้โห
ภาษาอังกฤษ <laughs> ก็คือจะมีให้สองด้านเลยนะครับแต่ก็จะแบบมีที่จับให้พอดีมือแต่จริงๆมันเล็กมากเลยนะเนี่ยแล้วก็จับได้ครับแล้วก็ฟึบชักจริงๆนะขอยิงออกก่อนจริงๆนะครับก็คือเราชักนี้ดันปึ๊บ ปึ๊บแล้วก็ยิงได้เลยครับนี่
ใช่ที่ชักจะมีทั้งสองด้านนะเผื่อคนถนัดซ้ายหรือว่าถนัดขวาเห็นไหม
อ่า
ถัดลงมาข้างล่างก็จะเป็นตัวใส่ตัว magazine นะครับที่ใส่กระสุนปกติเราจะกดตรงนี้เพื่อเอากระสุนออกใช่ไหมแต่ระบบชักอย่าลืมว่าเราต้องดึง
ใช่ ใช่ครับ
priming ไปข้างหลังคือดึง
ใช่
ที่ชักไปข้างหลังปุ๊บ
แล้วก็ไม่ต้องพามกลับมานะครับ
ไม่ต้องดึงกลับมานะก็คือกดนี่ปุ๊บเอานี่ออกนี่คือการเอา
<laughs>
magazine ออกนะครับ
อ่า
เวลาจะใส่ปุ๊บเนี่ยเราก็ใส่เข้าไปก่อนใช่ไหม
ใช่
ใส่ให้จบก่อนปุ๊บแล้วค่อย
ตก
ดึงกลับมาอย่างนี้แล้วพร้อมยิงครับ
แล้ว magazine เนี่ยใส่ได้ถึง6 นัดเลยนะครับ
ใช่อันนี้คือกระสุนของมันนะครับก็คือเป็น Fortnite ตัวใหญ่
กระสุนบอกเลยสีสวยงาม
โอเคเราลองใส่กระสุนดีกว่า กดปุ๊บเอากระสุนออกแล้วเอาแม็กออกอ่ะคิวใส่
ใส่ของเมกาก็ได้นะ
ใช่ใช่เรายังไม่ได้ review ใช่ไหมปืนนี้
ใช่
เดี๋ยวเราจะ review เร็วๆนี้นะครับ กดออกมาปุ๊บใส่เข้าไปปุ๊บดูที่ใส่ได้ไหม เฮ้ยใส่ได้จริงๆด้วย
ใช่เหมือนกันนะ
ปุ๊บแล้วก็จะมีตัวยิงตรงนี้นะไกยิงปุ๊บ
ไก่เขาเรียกว่าไก่อุ้ย
อย่างเงี้ยเอาออกไม่ได้นะต้องดึงนี่ก่อน แล้วเคลียร์ออกมาโอเคครับก็คือใส่แม็กของเมกาได้เพราะฉะนั้นเวลาเล่น sniper เราแม็กนี้มาใช้ได้ด้วย
ใช่
นี่ก็คือแม็กของเขานะครับ
อ่าฮะส่วนตรงที่จับนะก็จับแนว feel sniper จะไม่ได้มีเว้าอ๋อเนี่ยก็จะมีเว้าตรงนี้นะครับนี่เอาไว้รับมือเห็นไหม
ส่วนเว้าโค้งเพื่อให้มันเข้ากับมือเราพอดีเนาะ
ใช่
กระสุนติดเนี่ยเรารู้แล้วว่าเราเคลียร์กระสุนออกจากตรงรูนี้ใช่ไหมแต่เมื่อเวลาที่มันชักไม่ได้เนี่ย
ใช่
เราก็จะเนี่ยพอเราชักแล้วเนี่ยเราจะไม่สามารถชักอีกทีได้ถูกไหม
อ่า
มันก็จะมีตัวนี้ตัวเคลียร์ตรงนี้ก็คือเราสามารถกดตรงนี้เข้าไปเพื่อให้มันชักได้อีกหนึ่งครั้งนะครับ ตัวนี้กดปุ๊บ นี่อะไรประมาณนั้นถ้าในกรณีกระสุนติดนะครับ
อ่า ปืนนี้ไม่มี safety แล้วก็ไม่สามารถ slam fire ได้นะ
ถูกต้องครับ
ด้านหลังพันท้ายนะก็คือเขาก็จะมีส่วนประทับบ่าอยู่นะเวลาแบบ
ตรงนี้
เราแบบซุ่มยิงอยู่นะครับ
เพื่อมันจะเป็นปืนมันจะกระแทกบ่าไงเพราะฉะนั้นต้องเว้ารับบ่านิดนึงเนี่ยตัวประทับบ่าก็ถือว่ากำลังดีนะแล้วก็มองเขาออกแบบมาค่อนข้างโอเคเลยนะ
อ่า ใช่ครับ
ปุ๊บมองปุ๊บชักยิง เฮ้ยโอเคนะลองยิงดูดิ
เหมือนเขามาเล่นคนเดียวพอ
เฮ้ยมันตื่นเต้นมันตื่นเต้น
เขาจะให้ผมยิงกระสุนมันก็หมดแล้ว
หมดแล้วเหรอลองยิงได้หมดยัง อ๋อหมดพอดีเลยเหรอ
หมดแล้ว
อยากยิงแล้วใช่ไหมเป็นยังไง
อยากแล้วครับว่ามันเป็นยังไง
โอเค เราไปยิงพร้อมกันเลยว่าปืนนี้มันดีแค่ไหนไป
Let's go โบโบ แคปเดี๋ยวเราจะมาทดสอบยิงกันนะครับว่าเป็นยังไงนี่
โอเคครับอยากเห็นเต็มที่แล้วจัดไปครับคิว
แต่ผมขอนอนยิงแบบ sniper
เพราะมันยาวมาก
ใช่ คือปืนมันแบบคือค่อนข้างตรงนะเมื่อกี้ผมไม่ได้ขยับไปไหนมาก
เพราะด้วยความที่มันแบบมันมีขาตั้งไงมาทำให้แบบวิถีมันตรงเนาะ
ใช่
เสียงแล้วเสียงมันเพราะนะฟิวฟิวฟิวเลยนะ
ใช่คือเหมือนเสียงแบบลูกดอกอะลูกดอก
feel sniper มาเต็มเลยไหม
ใช่ครับ feel sniper
เมื่อกี้คิวยิงมาแล้วเดี๋ยวพ่อก๊อฟลองยิงมั่งแต่ก่อนจะยิงเนี่ยความรู้สึกเหมือนแบบจิตวิญญาณ sniper มาเต็มเลยนะคิว ด้วยความที่ปืนนี้มีน้ำหนักที่ไม่ได้หนักเลยเพราะฉะนั้นยืนยิงได้ครับมา บอกเลยว่า feeling sniper มาเต็ม คำอธิบายของปืนนี้บอกได้คำเดียวว่า feeling sniper ยิงตรงยิงแรงใช้ได้น้ำหนักปืนพอดี สุดยอด
เป็นไงบ้างครับเพื่อนๆเมื่อกี้เราก็ได้ไปทดสอบยิงมาแล้วนะครับอย่างที่เพื่อนๆเห็นนะครับการยิงก็ ถือว่าอยู่ในระดับใช้ได้นะครับหวังผลก็พอใช้ได้อยู่นะครับแล้วจะทำมือทำไม
โอ้โหพากเสียงไปด้วยไง
โอเค
ครับอย่างที่เราไปลองมาเมื่อกี้เพื่อนๆก็เห็นพร้อมกันแล้วว่าปืนนี้ได้ feel sniper นี่10 เต็ม 10 แน่นอน เห็นแบบนี้นี่ไม่ได้หนักนะเผลอๆเบากว่าพวก Nerf Elite อีก
ใช่
น้ำหนักสำหรับการจับหยิบจับนี่คือกำลังดีเลย
ค่อนข้างดีครับ
เหมาะกับการนอนยิงมากเพราะว่าอันนี้มันวางงี้ปุ๊บแล้วก็ชักยิง
ส่วนความเป็น sniper เนี่ยผมก็ให้ประมาณ9เลยนะเพราะว่ามันก็แบบออกแบบมาค่อนข้างดีมีแบบเหมือนบอกข้าวหลามเลย
เอาถ้าอยากไป กินข้าวหลามหนองมน
ใครเป็นสายเกมFortnite
ครับ
ก็ต้องมีครับตัวนี้สายซุ่มสายซุ่ม
ใช่ ความแรงที่เราวัดก็ประมาณ 60-65 เนาะ
ใช่ครับ
ก็ถือว่าเป็นปืนที่ไม่ได้แรงมากนะแต่ว่าด้วยความที่เป็นปืนแฟนซีเป็นปืนแนวเกมมันเน้นความสวยความเท่และ
อืม อืม ใช่ครับ
ความแรงก็มาทีหลังเพราะว่าความแรงส่วนใหญ่ที่เราเล่นกันน่าจะแบบ70ขึ้นไปถึงจะเรียกว่าแรงเนาะอันนี้ยังไม่ถึง70 นะ
ใช่ 70 80
แต่สำหรับเด็กที่เล่นหรือสำหรับคนทั่วๆไปที่ไม่ได้ไป Nerf war เนี่ยปืนนี้ถือว่าเป็นปืนที่
ถือว่าดีเลยนะครับ
ยิงดีปืนหนึ่งแล้วก็ด้วยตัวกระสุนใหญ่เนี่ยมันทำให้มีความนุ่มและมีเสียงฟิวเวลายิง
น่าสะสมแล้วก็สวยด้วยนะฮะ
ถูกต้องต้องมีครับต้องสะสมครับ
ฝากเพื่อนๆนะแค่กดไลค์แล้วก็กดติดตามและกดแชร์พวกเราด้วยนะเราจะได้เป็นช่อง Nerf No 1ไวๆนะเพื่อนๆ
ใช่มาดูว่าคลิปต่อไปเราจะ review อะไรหรือเพื่อนๆอยากให้เรา review ปืนไหนก่อนก็คอมเมนต์มาบอกเราได้
ใช่ครับ
โอเคครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์สวัสดีครับ
ได้นอนแล้ว อ่ะ